งานวิวาห์สุดโรแมนติกของสองดาราดัง พีสาริษฐ์และพริมโรสจินดาวนิชพร้อมเซอร์ไพรส์จากเพื่อนเจ้าสาวตัวแม่ อีกหนึ่งคู่รักวงการบันเทิงที่สร้างความประทับใจให้แฟนๆทั่วประเทศ กับเรื่องราวความรักของสองนักแสดงหนุ่มสาวพีสาริษฐ์และพริมโรสจินดาวนิช ที่เริ่มต้นจากความสนิทสนมจนพัฒนาความสัมพันธ์กลายเป็นคู่รักสุดหวานผ่านมา1 ปีเต็ม ทั้งคู่ก็ได้ตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยพิธีวิวาห์สุดอลังการ ท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นของครอบครัวเพื่อนสนิท และคนดังในวงการบันเทิง ที่มาร่วมเป็นสักขีพยานรักอย่างคับคั่ง หนึ่งในแขกที่สร้างความฮือฮาให้กับทั้งงานหนีไม่พ้นนักแสดงและนางแบบชื่อดัง ต้าเหนิงกัญญาวีสองเมืองผู้ได้ฉายาว่า สวยกินคน ที่ปรากฏตัวในฐานะเพื่อนเจ้าสาว ด้วยความงามสะกดทุกสายตาเรียกได้ว่าเธอกลายเป็นจุดสนใจของทั้งงานไปโดยปริยาย สาวต้าเหนิงยังได้โพสต์ภาพบรรยากาศในงานผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นสั้นๆแต่หวานซึ้งว่าพริมโรส sweet พีทำเอาแฟนๆและชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวอย่างล้นหลาม พร้อมทั้งแอบชื่นชมความสวยสง่าของต้าเหนิงในฐานะเพื่อนเจ้าสาวอีกด้วย พิธีวิวาห์ครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตคู่ของพีและพริมโรส แต่ยังเป็นโมเมนต์รวมตัวของเหล่าดารารุ่นใหม่และรุ่นพี่ที่สะท้อนมิตรภาพและความรักในวงการบันเทิงไทยได้อย่างอบอุ่น เรียกได้ว่าเป็นงานแต่งที่ทั้งซึ้งและตราตรึงใจอย่างแท้จริง